โอ้โห ไม่ได้เปิดมานานเรียกว่าช่วงนี้มือมันดีมันจับอะไรมันก็ได้ ออกไปแรกๆตลอดเลย โอ้โยมาวารุอาดีนะครับ ใบนี้ได้เป็น เอ อาร์ เนาะใบสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง Mewtation นะครับ เปิดโปเกมอนชุดแสงนำทางแห่งสเตลล่านั่นเองนะครับ ในชุดนี้นะครับมันจะเป็นโปเกมอนที่มาจากในตัว ดี แอล ซี ของโปเกมอน Scarlet Violet เนาะนะครับ ซึ่งในกล่องนี้เนี่ยจากที่จะชัดเลยนะครับ ตัวเทราปากอสมาแน่นอน แล้วก็ตรงหลบมุมตรงนี้นะครับก็จะเป็นเจ้าตัวของโมโมวาโร่แล้วก็ผองเพื่อนก็จะมีมาให้เห็นในชุดนี้เนาะเออนะครับผมมีให้เลือกมากมายว่าจะเป็นแบบกล่องยกเซตแบบนี้หรือว่าจะเป็นแบบว่าแยกเป็นซอง หรือว่าจะเป็นแบบว่าที่ทำเขาเป็นชุดโปรโมชั่นคือแบบว่าออกมาให้หลากหลายมากนะครับกล่องเนี้ยเอาอย่างแรกเลยนะสายสะสมก่อนนะครับ คือการ์ดชุดนี้นะครับมันจะมีการลูกเล่นเออเป็นลูกเล่นที่เรียกว่าเป็นเทราสตอลที่เป็นแบบว่าแบบสายรุ้งเนาะตามในเรื่องเรื่องของ ดี แอล ซี ของเกมของเขาอะเนาะแต่ว่าในกล่องนี้เนี่ยการ์ดแบบ เอส เอ อาร์ กับ เอ อาร์ จากที่แบบเดิมอะมันสวยแบบสวยมากๆอยู่แล้วใช่ไหมสำหรับสายสะสมที่เราสะสมกันเนาะแต่ว่าในกล่องนี้มันยกระดับขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะครับอย่างยกตัวอย่างเช่นไอตัวเทราปากอสเนี่ย เอส เอ อาร์ ธรรมดาเนี่ยถ้าเกิดว่าใครจินตนาการไม่ออกเนาะมันจะเป็นแบบว่าภาพ art วาดสวยๆงามๆเป็น art art ใช่ไหมแต่ว่ากรอบอะไรพวกนี้ก็จะเหมือนเดิมแต่ว่ากรอบสำหรับตัวที่เป็นเทราสตอลสีรุ้งเว้ยมันจะเป็นกรอบแบบสีรุ้งอ่ะเออซึ่งมันแบบอะไรที่แบบว่าโอ้โหเห็นแล้วแบบผมเห็นแล้วแบบโอ้ฉันต้องได้ฉันได้เจ้าเต่าตัวนี้มาแล้วก็กล่องเนี้ยมันจะมีการ์ดที่เป็นระดับ เอ อาร์ เนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะมีมากมายถึง ยี่สิบ แบบนะก็เรียกว่าสะสมกันแบบว่าจุกๆกันไปเลยนะครับในกล่องนี้นะสายที่เอาไปเล่นอะไรอย่างนี้นะครับกล่องนี้ก็คงจะต้องให้ยกให้ของฝั่งของเจ้าตัวโมวาโร่กับผองเพื่อนของเขาเนาะไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัวลิงเจ้าตัวหมาเจ้าตัวนกไอตัวไอตัวโมวาโร่เองเนี่ยนะครับผมก็คือ เป็นการ์ดที่ออกมาในธีมที่แบบเอามาแบบเล่นได้นะครับที่สำคัญเนี่ยไอตัวนกของเขาอะยังเป็นตัวที่เรียกว่ามีชนิดที่แบบว่าต้องติดไว้ทุก deck เป็นตัวสามัญที่แบบโอ้โหถ้าเกิดว่าคุณเปิดได้จากบล็อกเนี้ยนะครับเป็นแค่ตัวระดับธรรมดาเป็นระดับ เอส อาร์ เป็นระดับ เอส เอ อาร์ เงี้ยก็คุ้มแล้วนะครับเพราะว่ามันดีแบบดีมากๆจริงๆวันที่ผมถ่ายคลิปเนี่ยวันแรกโอ้โหเรียกว่าเปิดได้ใบหนึ่งนี่ใบละสี่ห้าร้อยกันเลยนะครับไอ้จากพวกเทราปากอสเทราทอลสีรุ้งอะไรพวกเนี้ยในตัวหน้ากล่องเนี่ยไอ้แต่ตัวนี้ปุ๊บก็เป็นตัวที่แบบว่าเออมีลูกเล่นใหม่ๆที่น่าสนใจเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นตัวเทราปากอสที่สามารถเพิ่มพลังโจมตีโดน bench แล้วก็กล่องนี้มันจะมีการ์ดที่ทำให้ bench ของเราจาก ห้า ตัวไปถึง แปด ตัวได้อีกอะไรพวกนี้แล้วก็มีการ์ด เอช เล็กอีกมากมายที่มาอยู่ในกล่องนี้นะครับเออแล้วสุดท้ายเกือบลืมนะครับคือกล่องนี้มีการ์ดระดับ ยู อาร์ ที่เป็นไหทองนั่นเองนะครับผมหรือว่าภาชนะแห่งปัตตภีใช่ไหมถ้าเกิดจำชื่อไม่ผิดนะครับเปิดเลยแล้วกันนะว่าจะได้อะไรนะครับแล้วก็คลิปนี้จะได้ เอส เอ อาร์ เหมือนทุกๆคลิปที่ผ่านมาไหมเดี๋ยวเราไปดูกันไป มาครับทุกคนมุมที่เราคุ้นเคยกันโอ้โหไม่ได้เปิดมานานเรียกว่า ตื่นเต้นแบบเล็กน้อยจนถึงปานกลางนะครับจริงๆเนี่ยถ้าเกิดว่าสมมติว่าใครงบไม่เยอะนะครับอยากจะลองเปิดแบบเยอะๆเนี่ย ผมแนะนำไปเปิดไอ้กล่องที่มันเป็นแบบว่าแพ็กเซตของเขาก็ได้นะ เอส เอ อาร์ ออกเถอะสาธุนะครับเออนี่แกะเลยนะครับผม เซียนเว้ยตัดไม่ออกอีกอะไรวะเนี่ย อ่านี่ครับแบบสอบถามเมื่อไปบอกว่ามาจากช่อง Mewtation เฮ้ยซูแบทนะครับโอ้นี่เดทูร่านะครับใบนี้มี เอส อาร์ ด้วยนะสวยงามมากนะครับผม อี เอ็กซ์ ออกใบแรกเลยนะครับนี่เลยเป็นระดับ double rare นะครับ เป็นเอ่อเล่นแบบสาย control ครับซึ่งไอตัว Terastal เนี่ย สังเกตง่ายๆที่เป็นแบบตัว Terastal ที่มันเป็นสีรุ้งเนาะก็คือแบบพลังงานมันจะชอบใช้หลากหลายผมเห็นมาหลายตัวแล้วนะครับอืมนะ สวยงามนะครับกล่องนี้ มา เฮ้ยจึ๊บสรีป มาอีกโออีกโอ เอส อาร์ จิตยึดติดของโครมานะครับผมออกตั้งแต่ใบที่สองแล้วที่เหลือผมจะลุ้นอะไรได้ไหมเนี่ยแต่เหมือนเหมือนมันจะเกลือหน่อยๆ เอส อาร์ ช่วงนี้มือมันดีมันจับอะไรมันก็ได้ ออกไปแรกๆตลอดเลย อ่ะพงถ้ำใหญ่ซีโร่นะครับก็คือตัวที่ผมบอกต้นคลิปเนาะว่ามันจะเป็นใบที่ทำให้เราสามารถวางโปเกมอนบน bench จากห้าตัวของเรากลายเป็นแปดตัวได้เลยนะครับผมแล้วมันจะไป combo กับตัวเทราปากอส combo กับนู่นนี่นั่นอีกเยอะแยะในตัวในอดีตที่แบบว่าตีตาม bench อะไรอย่างเงี้ยเนาะ มากมายนะครับวันเต้สริปเปอร์และ เทคนิครับของอันซูนะครับแต่ไม่เป็นไรทุกคน ถึง เอส อาร์ มันจะออกไปแล้วเนี่ยแต่ว่าโปเกมอนมันมี rate มันเบิ้ลนะครับมันเบิ้ลมันอาจจะแบบว่ามันอาจจะมีก็ได้นะเพราะเราก็เคยได้เบิ้ลมาแล้วใช่ไหมละรอบหนึ่งอะ เนาะ เราค่อนข้างเชื่อนะครับเชื่อมั่นเชื่อมั่น โอ้ เอ อาร์ นะครับออกแล้วใบแรกของเราบาคุกาเมสนะครับแต่ว่าไม่ใช่ตัวที่เราอยากได้เท่าไหร่แต่ว่า ในฐานะของคนเก็บ เอ อาร์ ก็ต้องเก็บแหละเนาะ โคแบท และโอ้โห อีเนอีนูนะครับเป็นน้องหมาน้องหมามาแล้วตัวหนึ่งแต่ว่าเพื่อนๆเขายังไม่ออกมานะครับ and the gang and the gang ของเขาต้องมาแล้ววะนกต้องมาแล้ววะ ไง ไม่เคยมีกล่องไหนผมอยากได้การ์ด double R ขนาดนี้มาก่อนเลยจริงๆอ่าคิวเรมนะครับใบนี้ก็เก่งถ้าเกิดเอาไปเล่นกับตัวเออเรจิดาโก้นะครับผมนะอ่านิมเฟียครับผมบาชูรุ วาตาชิระกะและเป็นซองเกลือนั่นเองครับโอตากาสลีปเอเลบูและกิกิเกียนะพอ เอส อาร์ พอ เอส อาร์ มันออกใบแรกแล้วมันไม่ค่อยมีอะไรให้ลุ้นเลยว่ะทุกคน มันไม่ค่อยตื่นเต้นเลย มาวิปและอีเวอร์ทอลนะครับ โดนการ์ดไหมวะ นี่ดวงมันดีไปเยอะแล้ว มันอาจจะ ไม่ได้อะไรเออโลตอมนี่ก็เก่งนะครับ โยนัวใบนี้ก็ของดีครับผมอ่ะ เอาไปเล่นได้นะครับ มูชิยาดงยาโทโมริ โครมานะครับผม เป็นการ์ด search stadium อ่ะผมว่าราคาไม่ค่อยแรงแน่เลยวะ <laughs> เปิดได้ ยู อาร์ ซะด้วยโอร่านะครับฟูวาไร และทำเป็ดแก้วนะครับผมอันนี้ก็เป็นการ์ด search ชั้นเยี่ยมนะครับ ก็เป็นของดีนะครับ แต่แก้วแต่แก้วคาจิซู โคดูร็อก ชองชีโอ้มาชิมาชิระนะครับน้องริงออกมาแล้ว น้องนกล่ะ <laughs> หมาออกมาแล้วลิงออกมาแล้วไม่ใช่ตัวที่อยากได้เลยสองใบนั้นน่ะ อยากได้โมวาโลกับกับกับนกนะครับ <laughs> อ่า รางเกลือรางเกลือมันโอ้โยมาวารุอาดีนะครับใบนี้ได้เป็น เอ อาร์ เนาะใบ เอ อาร์ ของโยมาวารุอาน่ารักมากนะครับเป็นแบบสามตัวแล้วก็ อาร์ มันติดกันเลยนะสวยงามนะครับได้มาแล้ว เอ อาร์ ใบที่สองนะครับเล่นผมบอกมันคุ้มจริงๆอ่ะเออปานีเปอร์เซียกูเรโกผลอุตันนะครับแล้วก็ โอรองเจนะครับ โกคุรินนิวรานะครับ โอคุกุมะคาปูคุรูนะครับแล้วก็ไม่มีอะไรเลย เป็นการป้องกันเอสเปกอะแต่ว่ามันคุ้มหรือเปล่าเอสเปกมันใส่ได้แค่ใบเดียวอยู่แล้วไง คิวาวานะครับคามิชู อาคามัตสึ และก็เมตาเมตันนะครับบูรูนะครับโบรอน และก็เกลือนะการ์ดเบิร์ดมันก็ต้องออกดิมันโซโด วาชิโรชิกและแมงมอสเหล็กนะครับ ไม่มีแบบเรืองแสงสักนิดก็ไม่มี อ่า S Burn อี เอ็กซ์ นะครับผมนี่เลยนะใบที่ไม่อยากเล่นมาทุกใบ <laughs> นะมันยังเหลืออีกนี่มันยังเหลืออีกนะเหลืออีกใบสองใบเราเหงาเศร้าเดียวดายไม่ได้แล้วอ่ะ โคจูฟูลิเลียอ้าเลียอ้ามาแล้วเออในที่สุด ผมไม่ต้องไปเสี่ยงหาสี่ห้าร้อยแล้วคิจิคิกิสื่อนะครับ อี เอ็กซ์ นะครับโอเคได้ใบนี้ถือว่าเราประสบความสำเร็จในบล็อกนี้เลยโอ้ใจหายใจคว่ำนึกว่าจะไม่ได้นะครับแต่ว่าเสียดายมาโวโลนี้อาจจะต้องไปหานะครับ โอเคแล้วใบนี้ได้แล้วนะครับโอเคนะเพราะว่าไม่ต้องมาตามหาอย่างน้อยก็ พันแบงค์พันที่เราเสียไปอย่างน้อยก็ถือว่าโอเคแล้วล่ะนะได้การ์ดได้การ์ดอื่นมาด้วยนะครับ เออได้ใบนี้มาก็ชุ่มฉ่ำหัวใจแล้วนะ อ่ะผมไม่ติดอะไรกับบล็อกนี้แหละ <laughs> แต่ถ้าได้โมวาโรอีกสักใบนึงก็จะดีมากเลยนะครับปาชูดโอ้ทับทูนะครับเนี่ย เอ อาร์ บล็อกนี้มันสวยมากเลยมามาเนี่ยเนี่ยน้องน้องน้อง น้องเออน้องมันน้ำของเรานะครับเนี่ยนะแต่ว่าจริงๆอันนี้มันมีตัวเจ้าตัวคริงด้าด้วยมั้งเป็นตัวเล่นนะครับผมเอาไปเล่นแบบกับสายเก่าๆได้เนาะ โปเกมอนน้ำครับตีแรงนะ แต่ว่าน้องที่ต้องใส่อาศัยเวลาพัฒนาร่างแต่ว่า ไม่มีนะอ่ะได้โมจิอันทูครับโมจินี่ก็คือเอาไปเล่นกับสายของโมวาโร่นี่แหละสายไม่ใช่สายว่าสายไอ้น้องหมาน้องลิงอะไรอย่างเงี้ยนะครับสายสี่สหายของเขาอะเป็นตัวเก่งนะครับ ยาดงนะครับ เอสเปของเราจะเป็นอะไร เออลืมเลยมีเอสเปอ๋อได้เป็นต้นไม้ยักษ์วิเศษนะครับดี ได้มาดีนะครับว่าจะเอาไปเล่นกับเจ้าตัวเมียวฮะพอดีนะ เออได้มาก็ดีก็ถือว่าสำหรับผมไม่แย่นะถึงในสายตาคนทั่วไปน่าจะแย่แหละ <laughs> แต่ว่าสำหรับผมก็ถือว่าไม่แย่นะเพราะว่าได้การ์ดที่อยากได้มาเล่นนะครับสองใบ อีวุยนะครับ ฟอสซิลราเก่าแก่ เดวิล เซียโอรานะครับเซียโออาร์นี่มี เอ อาร์ ด้วยนะแล้วก็ทาโร่นะครับทาโร่นี่ก็มี เอส อาร์ ด้วยนะ และซองสุดท้ายของเรา มันจะเป็นอะไรเนี่ยจะเป็นครั้งแรกที่เราไม่ได้ เอส เอ อาร์ นะครับ โซรูและอาบันทานะครับฟ้าขนองคลั่งนะครับโหตอนนี้นี่กำลัง meta นะตัว อี เอ็กซ์ ของเขาแต่ว่าตัวธรรมดานี่มันได้ไหมนะกล่องนี้ดูซิว่าให้ดูความเสียหายนะครับของที่ต้องการจริงๆก็คือ <laughs> ได้นกมาแค่ใบเดียวจ้าแล้วก็ เอ อาร์ เอส อาร์ ไม่ออกนะครับโคม่านี่ก็ไม่ได้ใช้นะครับผมนะคนอื่นจะใช้แต่ผมไม่ได้ใช้นะครับถ้าเอาที่ผมใช้จริงๆนี่ก็คือน่าจะมีแค่สองใบนี้แหละนะครับผมแล้วก็ เอ อาร์ ที่ไปสะสมนะครับที่เหลือก็ไม่มีเลยอ่ะก็เอาเป็นว่าเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับแต่ว่าจริงๆเนี่ยเขาบอกว่าไอ้ที่มันเป็นแบบว่าแพ็กเซตอันเล็กก็น่าเปิดเหมือนกันก็เดี๋ยวว่าเออว่าจะถ้าเกิดมีโอกาสว่าจะเดี๋ยวลองเปิดกล่องนั้นดูด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ถ้ามีโอกาสก็คือจะมาเปิดให้ทุกคนดูนี่แหละนะ โอเคประมาณนี้ครับคลิปนี้ถ้าเกิดว่าใคร อยากดูการสุ่มโปเกมอนอะไรอย่างเงี้ยก็คือลองย้อนกลับไปดูนะครับมันจะมีกล่องเก่าแต่ว่าแค่ไอ้กล่องสองกล่องล่าสุดที่เป็นโอกาปองกับไอ้หมีเนี่ยไม่ได้เปิดนะครับนะแล้วก็ข้ามบล็อกนี้เลยครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับวันนี้บ๊ายบายฝากไลค์ฝากแชร์ฝาก subscribe ให้ด้วยนะครับไปแล้วบ๊ายบาย